ครับLCR Honda นะครับก็ได้มีการเปิดตัว ทีมแข่งลุย MotoGP ปี 2025 ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับก็ หลังจากจบการแข่งขัน Pre-Season Test ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ LCR Honda ก็ได้เปิดตัวทีมแข่ง MotoGP นะครับซึ่ง ก็จะมีนักแข่งอยู่ 2 คนนะครับใน ที่มาเปิดตัวในประเทศไทยนะครับอย่างเป็นทางการเพื่อลุยศึก MotoGP ในฤดูกาลปี 2025 นะครับ ที่ศูนย์ฝึกขับขี่ความปลอดภัย Honda กรุงเทพนะครับ หรือว่า Honda Safety Riding Park Bangkok นะครับก็ การเปิดตัวในวันนั้นนะครับก็จะมีการเชิญแฟนชาวมอเตอร์สปอร์ตนะครับของ Honda นะครับจะได้พบกับโจฮันซาโก้ซึ่งจะเป็นทีมเดียวกันกับก้องสมเกียรติจันทรานะครับซึ่งโจฮันซาโก้เป็นนักแข่ง ชาวฝรั่งเศสนะครับเป็น teammate ของก้องนะครับส่วนก้องก็คือเป็นนักแข่งคนที่2นะครับ ที่เป็นเพื่อนร่วมทีมกันซึ่งมาพบปะพูดคุยกันนะครับก็ ซึ่งวันนี้ครับผม ก็ได้ทุรนทุรายอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาลุย เก็บบรรยากาศนะครับMotoGP ซึ่งผมอินกับ MotoGP มากนะครับแล้วก็เชียร์ นักแข่งชาวไทยนะครับเจ้าก้องสมเกียรติจันทรามากๆนะครับ ถึงแม้ว่าผลงานจะ เป็นแบบไหนนะครับยังไงก็เชียร์นะครับเพราะว่า เราถือว่าการขึ้นสู่ระดับ ท็อปของวงการ มอไซค์ ทางเรียกชิงแชมป์โลกแบบ World Class เนี่ยครับก็จะเป็น Premier Class นะครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องยากมากๆนะครับ ส่วนก้องสมเกียรติจันทราก็ เป็นนักแข่งชาวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับ ของการแข่งขันที่ก้าวขึ้นมาแข่งขันในรุ่น Premier Class ของ MotoGP นะครับหลังจาก ลงแข่งขันในรุ่น Moto2 มานานถึง 6 ปีนะครับก็ได้รับ การสนับสนุนจาก Honda นะครับ แล้วก็ อีกหลายส่วนภาคส่วนนะครับ รวมถึงภาคเอกชนนะครับ ก็จอห์นซาโก้และสมเกียรติจันทราก็จะเป็น teammate ซึ่ง หลังจากนี้นะครับทั้งคู่ก็จะ ไปแข่งขันที่สนามบุรีรัมย์นะครับ ในวันที่1และ2มีนาคมนะครับของปี 2025 นะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมก็ดันด้นไปกรุงเทพนะครับเพื่อที่จะ ไป เก็บภาพบรรยากาศนะครับของเจ้าก้องสมเกียรติจันทราซึ่ง ปกติแล้วจะยากมากนะครับซึ่ง ผมก็ไม่ได้หวังว่าการมานะครับ จะได้ มีภาพติดไม้ติดมือนะครับแต่ว่าการมาของผมนี่ก็มาแบบ คือไม่ได้ตั้งใจมากนะครับแต่ว่า ผมแค่มีโอกาสได้ขึ้นมากรุงเทพแล้วก็ได้มาเชียร์เจ้าก้องนะครับการเดินทางของผมนะครับก็เริ่มจากสุราษฎร์ธานีนะครับเมื่อกี้ซื้อตั๋วมานะครับจากทางใต้เลยแล้วก็ มุ่งหน้าก็ไปที่ <coughs> ห้องพักก่อนนะครับเพื่อที่จะ ไปหาที่พักให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะไปที่ศูนย์ฝึก ความปลอดภัย Honda นะครับ ตอนการเดินทาง ก็ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ กรุงเทพเดี๋ยวนี้มีรถไฟเกือบทุกที่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราไปได้ไม่ยาก ไปถึงก็เจอน้องคนนี้กันเลยครับซึ่งเป็นแฟนคลับผมก็ ไปแบบ ไม่มีวิธีการนะครับก็ ไปลงทะเบียนนะครับ เพื่อ จะหาโอกาสได้เก็บภาพเจ้ากล้องนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นสื่ออะไร <laughs> แต่อย่างใดนะครับ ก็ไปแบบมั่วๆนะครับตอนนี้ผมก็ มาเจอ ลูซิโอนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าทีมของก้องนะครับ ก้องก็ถือว่าโชคดีนะครับผมดูบรรยากาศของวันนั้นเนี่ยโอ้โห มันเป็นบรรยากาศแบบครอบครัวทั้งทีมช่างและก็ครอบครัวของก้องนะครับ มีบรรยากาศแบบรู้สึกได้เลยว่าก้อง happy และก็ทีมของก้องที่เป็นทีมช่าง ก็ happy นะครับ จริงๆก็ถือว่าเป็น ถ้าใครไม่ได้เข้าไปดูแล้วก็ได้เห็นนะครับในวันนั้นก็ จะไม่รู้ว่า feeling จะดีมากๆเลยครับวันนี้ผมก็โชคดีที่ ผมก็บอกน้องก้องว่าผม ยัง ตาม MotoGP มาทุกปีนะครับและไม่เคยได้ถ่ายรูปกับก้องสักครั้งหนึ่งเลยครับ วันนั้นถือว่าโชคดีนะครับ ก็ได้เห็นการสัมภาษณ์ของ MotoGP นะครับที่ก้องเปิดตัวเลยนะครับโอ้ถือว่าโชคดีมากและผมก็ได้เข้าไปอยู่ในห้องนั้นนะครับ ห้องสัมภาษณ์ซึ่ง ก็ได้ฟังการสัมภาษณ์บ้างนะครับส่วนจับใจความได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปนะครับก็ไปฟังเอาตามสื่อนะครับ นี่ผมก็ได้เก็บบรรยากาศนะครับก้องก็ได้สัมภาษณ์แบบตามสไตล์ก้องนะครับภาพมันสวยสวยมากนะครับเป็นช่วงเย็นของ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ นะครับ แล้วก็ ดู feeling ของก้องคุยกับทีมงานนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ รู้สึกได้ว่าก้องได้รับความร่วมมือนะครับ จากทีมงานแล้วก็ได้รับประเด็นคือได้รับความเอ็นดูนะครับ ผมรู้สึกได้นะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆลองดูจากภาพวิดีโอที่ผมเก็บมานะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดนะครับ น้องก้องก็ อยู่ในลักษณะที่ ตัวเขาเองเป็นคน friendly อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการยิ้ม smile ง่ายๆ ก็ จะได้ความรู้สึกนะครับ
Just follow.
โอ้ อันนี้สวย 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 อย่าเบียดอย่าเบียด
อย่าเบียดนะ
<laughs> สีนี้ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะสีนี้
ค่ะ
เบอร์35มาเต็มเลย
ไป
<laughs>
ไอเต็มบราซิลหน้าฝากบราซิลนะครับเนี่ย
ถ่ายรูป ขอได้ไหมครับคุณก้อง ขอบคุณครับ คิมครับเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยลูก เสร็จยัง เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วขอปากกาพี่ก้อง
เอาเร็ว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 
เข้าไปเลยลูกเข้าไปพร้อมกันสิครอบครัว ไปให้พี่ก้องเขาเซ็นด่วนเลย
ต้องเร็วก่อนเขาเรียก
เดี๋ยวเขาขึ้นเวทีก็ไม่ชัวร์
สึกครับในปีนี้
เมื่อสักครู่นี้นะคะ Lucius mentioned that he did such a great job, maybe beyond expectation during the shakedown and also the Sepang test, right? Let him explain a bit how was it at the Sepang test. ผลงานของก้องสมเกียรติตั้งแต่ shakedown test จน Sepang test เนี่ยทีมบอกว่าเซอร์ไพรส์มากทำผลงานได้เกินคาดมากๆ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างจากช่วง test ทั้ง 6 5-6 วันที่ผ่านมา
ก็ ในช่วงต้นเดือนกุมภาก็ไปอยู่ที่เซปังที่มาเลเซียมาครับ ก็เราก็มีในช่วง shakedown 3 วัน แต่ ในช่วง shakedown ผมก็ขี่ 2 วัน เพราะว่าวันแรกเรา skip เพราะว่าทีมงานต้องมีการเตรียมรถเตรียมระบบของรถ แล้วก็มีการพูดคุยว่าในช่วง shakedown เราจะวางแผน ดีไซน์ว่าจะซ้อมยังไง เราจะ ลองอะไรบ้างในช่วง shakedown แล้วก็พอมาถึงในช่วง Official Test เราก็พยายามที่จะ ขยับ step ของเรา แล้วก็พยายามเรียนรู้กับระบบที่ต้องเรียนรู้ในรถ MotoGP ให้
พี่หันหน้ามานิดนึงได้ไหมครับ
แม่นยำมากที่สุด เพราะว่าตอนที่ผมเช็ค
โอ้แจ่มแจ่ม
Data ของทากะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ก็มีในบางจุดที่รู้สึกว่ายัง
ขอบคุณครับ อ่าแจ่มมากเลย
ใช้ rear device ยังช้าอยู่
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
ก็เราก็พยายามใช้ให้ เป๊ะ มากที่สุด แต่ก็เราทำดีที่สุดก็คือในช่วงวันที่ 3 ก็เราใช้ rear device ค่อนข้างที่จะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็speed ของเราก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ค่อนข้างดีครับสำหรับในช่วง Official Test 3 วันที่ผ่านมา ก็เดี๋ยวเราก็จะมี test อีกครั้งก็ในช่วง 12-13 กุมภาพันธ์นี้
ค่ะ
ที่บุรีรัมย์ ก็ คือก็มีคุยกับทีมงานไว้ว่าเราจะทำยังไงกันดี แล้วก็จะวางแผนยังไงกันต่อก็ น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นอีก step หนึ่งครับ
Good words, I promise. He said about the plan during the Buriram test. <laughs> Okay. Alright เราก่อนจะเดินทางค่ะไปที่มาเลเซียเนี่ยไม่ได้คุยกันก้องบอกว่าโดนพี่ๆเขาขู่มานิดนึงใช่ไหมคะ พี่ทากะ พี่ซาโก้ พี่อเลสด้วยบอกว่าไปเซปังนี่โหดสุดๆเลย เป็นโปรแกรม test ที่โหดมากๆ ตอนนี้ผ่านพ้นโปรแกรมสุดโหดมาแล้วรู้สึกเหมือนแข็งแกร่งเป็นแบบซูเปอร์แมนแล้วยัง
ผมยอมรับเลยนะครับว่าในช่วง shakedown ร่างกายผม and also we was try many things and also we was improve and for me very nice to learn the bike on the first time and now we will have another test in Buriram and we make a step one.
ว้าว สุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีให้ช่วงให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่ออย่างแน่นอน แต่ว่าจะไม่พูดอะไรกับแฟนๆหน่อยไม่ได้เลย เพราะทุกคนมากันตรงนี้ด้วยใจและพร้อมเชียร์ดูสิคะป้ายไฟพร้อมเต็มที่สมเกียรติครับ อยากบอกอะไรกับแฟนๆที่คอยส่ง
And it is victory for Somkiat Chantra. What a weekend!
นี่ค่ะเป็นไงกันบ้าง รถที่ให้ก้องบอกหน่อยว่า พอได้เห็นรถครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้างคะรถที่จะใช้แค่เอาไม่หายไม่หายค่ะไม่
ก็ขอบคุณทางอิเดมิสึขอบคุณทางฮอนด้าขอบคุณสิริผล ขอบคุณทีมอีสขอบคุณมากๆครับที่ support แล้วก็คอยผลักดันไม่ว่าจะทางนักแข่งแล้วก็ทั้งทีมก็ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าทีมงานเนี่ยบินตรงมาจากเซปังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรถเนี่ยนะคะเราจะได้เห็นกันที่ One Bangkok ในงาน MotoGP Launch ในวันพรุ่งนี้นะคะ The bike will be ready for everyone to witness at the MotoGP launch tomorrow at One Bangkok. So everyone, don't miss such a special day, special event. โอเคค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะ จะขออนุญาตเรียนเชิญ
ครับอย่างที่ เล่าแหละครับก็คือบรรยากาศของทีมนะครับ ระหว่างสมเกียรติกับทีมงานช่างทีมงานวิศวกรทีมงานต่างๆซึ่ง ล้อมรอบตัวก้องนี้เยอะมากนะครับถึงบอกว่าระดับ MotoGP เห็นไหมครับว่าช่างที่ล้อมรอบตัวก้องนี้เยอะมากเลย นะครับที่ฟังจากที่ก้องสัมภาษณ์มาจากรายการหนึ่งก้องบอกว่า ทีมช่างเนี่ยโช้คดูแลเรื่องโช้คท่อดูแลเรื่องท่อ เบรกดูแลเรื่องเบรกล้อดูแลเรื่องล้อ มันแยก separate ไปหมดนะครับมันแยกแยะชัดเจนโอ้โห ถึงรู้ว่าทำไมมันถึงใช้ เขาเรียกว่าใช้ budget มหาศาลในการแข่งขันนะครับมันเอาชนะกันด้วยที่ระดับวินาทีนะครับรถเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้อง perfect มันถึงจะสู้กับชาวบ้านได้ นะครับเพราะฉะนั้นทาง Honda ก็คงไม่ปล่อยให้โอกาสที่ มีนักแข่งดีๆนะครับหลุดไปนะครับ เดิมทีนะครับไอโอกุระก็จะต้องอยู่กับทีม LCR นะครับแต่ว่าไอโอกุระดัน เห็นว่าช่วงที่ LCR Honda นะครับรถไม่ค่อยอยู่ในสภาพที่ จะไปแข่งนะครับกับทีมต้นๆของหัวแถวได้ดังนั้น จึงเป็นส่วนหนึ่งของ ก้องซึ่งได้รับ อานิสงส์ตรงส่วนนี้ด้วยทำให้การที่ LCR Honda ตัดสินใจเลือกก้องขึ้นทีม MotoGP ในครั้งนี้ ก็
Teach me anything and
มีทั้งความสามารถ
was very nice and
และมีทั้ง
I will do all the best on this year and
ช่วงจังหวะและดวงของก้องเองนะครับ ซึ่งจะได้ไปครับ
I will try my maximum on this year also. Thank you.
Thank you ค่ะคุณลูซิโอนะคะก็ได้ขอบคุณทางไทยฮอนด้าด้วยนะคะสำหรับการเป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน
100 2025ในวันพรุ่งนี้นะครับ อีกหนึ่งนักบิดที่เดี๋ยวจะไปส่งกล้องถึงที่โรงแรม
ขอบคุณเจ้าของภาพนะครับที่เอามาใช้บางส่วน ครับก็ขอให้ก้องสู้ๆนะครับ ขอบคุณที่ทนฟังคลิปครับ